สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่อะไรมากครับ พอดีไม่ได้ลงคลิปนานครับ นำไก่สวยๆมาให้ชมครับ นี่ครับสีสา แข้งสวยๆครับ ดูแข้งเกล็ดสีดำใส่เกล็ด แข้งจะเป็นเหลืองแล้ว เล็บจะเป็นสีดำครับสวยๆดูหน้าครับดูหน้า หน้าชัดๆสวยๆครับ ไก่เจ็ดเดือนครับ ปีกไม่หวางครับปีกก็สวย ปีกสวยครับ ไม่หวางสวย รอหางครับหางกำลัง จะสุดแล้วครับเออหางกำลังขึ้นครับ หลอดหางขึ้นครับยังไม่ได้เช็คครับ แต่เห็น เตะกับตัวเมียบ้างแล้วครับนิดหน่อย นาทีแค่นาทีสองนาที อายุเจ็ดเดือน ร้อยสองโลหกครับ ร้อยตอนนี้สองโลหก สองโลหก ดูด้านหลังครับดูเกล็ดด้านหลัง ดูเดือยครับเดือย เริ่มออกแล้วครับโอ้แล้วครับ รอยกำลังสวยครับ รอย รอยเต็มน่าจะอยู่ที่สอง แปดสองเก้าครับตอนนี้เจ็ดเดือนอยู่สอง สองหก รอยอยู่สองหก แม่จะเป็นสายของโกเซมครับ แม่สายของโกเซม พ่อพ่อจะเป็นสายเยียครับเยียโสมีสุวรรณ ขนหลังก็สุดหมดแล้วครับ ขนคอยังไม่สุดครับ ขนคอกำลังใกล้สุดแล้วครับ ยังมีหลอดอยู่ครับ ส่วนไม้ปากก็มีร่องน้ำครับไม้ปากมีร่องน้ำ สวยครับ เอาไม่ชมครับ ไม่ลงคลิปนาน เกือบครึ่งเดือนแล้วครับน่าจะครึ่งเดือนได้แล้วไม่ลงคลิป เพื่อนเพื่อนพี่ๆลืมกัน เลยเอามาให้ชม ก็จะอัปเดต ไก่นมให้ชมเรื่อยๆครับ ไก่นมกำลังขึ้นมาเรื่อยๆครับ ทางโน้นครับกำลังขึ้นมาชุดนั้นจะเป็นก๋อยง่อน ก๋อยง่อนทั้งหมดครับ พม่าจะมีอยู่ นี่ครับ ตัวนี้ครับแล้วก็ตัวเมียอีกตัวหนึ่งแล้วก็แม่อีกตัวหนึ่ง มีแค่ สามตัวเป็นพม่าในดงเชิง ส่วนมากผมก็จะ เน้นเป็นไก่เชิงซะมากกว่าครับ ไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีอะไรพูดละ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ